Attack ไม่ก็ต่อต้านใช้แร่ธาตุไปครับ มาหน่อย โอ้โห สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ในช่องทีนะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะ อยู่ใน ID สายฟรีสู่เทพ EP ที่ 32 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการปั้น Engine ให้เป็นร่าง 9 ดาวนะครับ แต่ว่าผมจะทยอยทำไปเรื่อยๆ และจนถึง 9 ดาว max นะครับ มา Engine นะ บางคนอาจจะบอกว่าผมทำทำไมตัวไม่ได้เก่งขนาดนั้น ส่วนตัวเลยคือผมชอบนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ทีมผมในอนาคตด้วยนะครับผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งเราก็คือเอากบ8ดาว hyper ให้บอสมืดนะครับผมโอเค ตอนนี้วัตถุดิบก็ประมาณนี้นะครับขอ cap ก่อนละกันนะผมท่านผู้ชมนะ มา ซึ่งความสามารถที่ผมอยากได้เนี่ย แน่นอนมันต้องเป็น Last Attack ไม่ก็ต่อต้านใช้แร่ธาตุไปครับ มาหน่อย โอ้โห ต่อต้านว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ในใจแอบอยากได้แบบโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ แต่ว่าได้เป็นต่อต้านเพิ่มแร่นะแล้ววันนี้มันเป็นวันจันทร์ด้วยไง มันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องทำการปั้นวันนี้หรอ อาจจะไม่ตันนะ เพราะว่าวัตถุดิบผมมันไม่พอนะครับ อาจจะปั้นได้แค่แบบประมาณ100นิดๆนะครับผมเดี๋ยวไปปั้นทีเดียววันศุกร์แล้วกันนะครับ แล้วก็จะเล่นเอากบไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวว่าจะจบนะแล้วจะไปไต่ด่านนะครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้โหแต่ Engine เป็นร่าง 9 ดาวนะครับ ก็ได้ความสามารถก็ถือว่ามันไม่ได้แย่นะครับผมว่ามันไม่ได้แย่เลยนะ โอเคเดี๋ยวเอาจับเบอร์เนี่ยยัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าจับเบอร์ผมทำเป็นร่าง max ไปแล้วนะครับ มา EP นี้เนี่ยผมบอกเลยว่า Engine 9 ดาวนะ EP หน้าเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลย EP นี้อาจจะหายเป็นนานนะครับเพราะว่าต้องไปเก็บวัตถุดิบในการฟาร์มนะครับผมตอนนี้ก็ดอง ruby ได้ 1,200 แหละนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะต้องหายกันไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับผมทุกคนนะฟาร์มวัตถุดิบนะครับผมทุกคนนะเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมเนี่ยทำมันไม่รู้ max หรือเปล่านะครับผมทุกคนนะแล้วในตอนนี้มันก็อยู่ในเลเวล140นะมันได้แค่นี้จริงๆนะครับผมเพราะว่าผมเอาวัตถุดิบที่ไม่ได้ใช้เนี่ยวัดยัดให้มันหมดเลยนะก็ได้แค่นี้ต่อไปก็โอ้โหวัตถุดิบต้องเก็บน้ำยาเยอะเลยว่ะโอเคน่าจะหายเป็นอาทิตย์แหละไอดีนี้นะครับผมอาจจะเล่น PVP กันหน่อยสัก3เกมแล้วกันนะเดี๋ยวอยากรู้ว่าต่อต้านไอ้รับนี่ก่อนดีกว่านี่ลีโอนัสอัพเอนจินล่าง9ดาวได้รับนะครับผมโอเคแล้วผมจะทำการยัดให้กับบอสคนนอกกฎหมายของผมเลยนะครับตอนนี้ก็บวก11แล้วนะครับบอสนะก็ผมบอกเลยนะว่าอนาคตเนี่ยยังไงตัวนี้ก็ต้องเป็น9ดาว max แน่นอน 100% นะครับผมคู่กับเอนจินไปเลยนะครับ ตอนนี้ ID ผมเนี่ย4 เดือนนะครับผม4 เดือนนิดๆนะครับผมจะ5 เดือนแล้วนะครับเอ้ยไม่ดิ น่าจะกลางๆเดือนหน้านะผม5 เดือนนะโอเค ID นี้4 เดือนครับผม ID ก็ถือว่าเติบโตไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับโอเคมาครับโอ้โหเจอทีมโอ้โหอัปเกรดธาตุข้ามเลยครับผมไม่ค่อยชอบเจอบอสอัปเกรดธาตุนะโอเคทีมนี้วัดเลยนะครับผมทุนมา ผมไม่รู้ว่า Engine มันจะแบกทีมได้หรือเปล่านะแต่ว่ามันยังไม่ max นะทุกคนนะในตอนนี้นะครับผมโอเคอยากรู้แค่แบบมันจะต่อต้านแบบเพิ่มแร่ได้เท่ขนาดไหนนะครับผมท่านผู้ชมนะมาได้ไหม โอ้แต่ว่าจิกหายไอ้จิกก็นิ่งอยู่ โอ้ โอเค ได้ไหม โอ้โหแม่งทำไมทรงเหมือนจะแพ้อย่างเดียวเลยวะเฮ้ย เอนจินเอาหน่อยลูกพ่อโอ้โหอย่าให้คนเขาดูถูกฮัลโหล โอ้โห โดนว่ะทุกคน โอ้โห เรียบร้อยว่ะเพื่อน โดนจริงว่ะ โอ้โหขนาดทีมเขาไม่มีแบบผมไม่ได้โดนเพิ่มแร่นะน่าจะเป็นหยุดเวลาหรือเปล่าทีมนี้นะครับแต่ผมเนี่ยกลับกลายเป็นว่าผมเนี่ยโดนกดขี่หนักเลยนะจังหวะนี้นะโอ้เพื่อน โอ้โหโดนว่ะ แม่ โดนกระทืบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ ID รองของผมนะโอ้โห ID รองก็ เน้นดองเน้นสะสมด้วยนะเหมือน ID หลักแหละ ID หลักก็ดองได้ 2,000 จะ 3,000 แล้วนะครับก็ คริสต์มาสมาเมื่อไหร่เหอะขอร้องเลยมาสักทีนะคริสต์มาสนะอยากเกิดแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอนจิน อีกตัวไว้ค่อยทำแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเก็บกบไว้ปั้นตัวอื่นก่อนนะลูโดอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยเอาปั้นนะ โอเคหรือว่าเอนจินมันต้องมีลูโดวะเพราะมันจะได้เพิ่ม buff ของเดือนด้วยนะครับผมทุกคนนะโอ้โหทำไมบินดุมันตึงยังวะโอ้โหหมากลุกเอาให้หน่อยดีน้องชายหมากลุกโอ้โหหมากลุกไม่เอาเลยเลยอ่ะ โอ้โหหมากลุกแร่เยอะมากอ่ะโอเค ไหวปะวะ บ้านเขากับบ้านผมใครจะจมก่อนกันนะมาดูนะครับผมมาอุ้ยแต่กลัวบ้านกูอ่ะเฮ้ยเพื่อนโอ้โห ทำไมตีป้อมเขาไม่แบบ เฮ้ยทำไมตีป้อมเขาไม่ลดเลยอ่ะโอ้ เฮ้ยหัวร้อนว่ะเพื่อน อะไรอ่ะ โดนยับเลยอ่ะโอ้โห โอเค ขอเกมขอแก้ตัว ผมไม่ชอบงงเงียผมชอบแก้ตัวว่ะจังหวะเนี้ยมาครับ เอาหน่อยขอเหอะ ที่เกมนี้คือเราได้เปรียบเต็มๆเลยนะเพราะว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมบอสยิงแล้วมันมีอาการบ่อยเหลือเกินนะเฮ้ยโอ้โหทำไมมีอาการทั้งทีมเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าเอนจินกูแบบเหมือนผมเฮ้อเอนจินอะแบบเอนจินช่วยหรือเปล่าทุกคนก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมว่าเอนจินมันแบบพอมันชักลงมันนี่ลงมาปุ๊บอะแล้วไอ้พวกนั้นมันจะ stun เว้ยทุกคนลองดูเห็นปะ นี่ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับผมทุกคนลองนี่ไงต่อต้านเพิ่มแร่คนดูช่วยกันดูแล้วกันนะว่าผมนะคิดไปเองหรือว่ามันเป็นจริงๆนะ แต่ engine ปุ๊บแล้วพอมันลงมาคือมันชนะเห็นไหมมันชนะกันหมดเลยเว้ยเพื่อน คือ engine ผมมันมีโดนแน่นอนนะมันก็เลยทำให้มันได้เปรียบนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าที่ผมมองถ้าผมสังเกตมันไม่โดนขัดกลางอากาศเลยนะเว้ยสำหรับลีกล่างๆอย่างลีกเงินลีกทองอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยโดนขัดเลยนะเวลามันจะแบบพุ่งลงมาผมไม่ค่อยสังเกตว่ามันจะโดนขัดเท่าไหร่นะ engine นะครับผมทุกคนโอเค โห ID นี้นะเดี๋ยวจบคลิปนี้เนี่ยต้องไปฟาร์มกบเพิ่มต้องไปฟาร์มแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวต้องฟาร์มให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวขอกดโอ้โหไม่ได้อีกนะครับเดี๋ยวโอ้โห ผมต้องทำการไปที่กาชาครับตอนนี้ดองได้50กว่าตัวนะครับดองไปธันวาเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ID นี้นะครับ ID หลักและ ID รองดองธันวาอย่างเดียวนะครับ อ่ะโอเค Engine นะครับ9ดาวแล้วนะครับก็อนาคตเนี่ย9ดาว max แน่นอนครับ Engine ผมรับประกันนะโอเค โอ้โหแต่ต้องบอกเลยนะว่าบอสมืดของผมก็ รอขึ้น9ดาวอยู่เหมือนกันนะบอสนะครับผมแต่ว่าวัตถุดิบเหมือนจะไม่พอสำหรับบอสมืดนะสิโอเคแต่ไม่เป็นไรวันอาทิตย์เราฟาร์มแล้วก็เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมท่านผู้ชมนะเราต้องปั้นบอสแน่นอนอยู่แล้วนะครับขอให้เกมแล้วกันมันคาใจนะครับผมท่านผู้ชมนะฮันมาบากินะครับผมโหชินจังวัดเลยแล้วกันนะครับผม มาครับ การต่อต้านแร่มันก็ได้อยู่นะสำหรับผมนะ มันก็เฟี้ยวอยู่ แต่อยากได้โจมตีครั้งสุดท้ายอะเพื่อนผมว่าครั้งสุดท้ายโจมตีครั้งสุดท้ายมันโก้กว่าแน่เลยอะโอ้ยไวเกินโอ้โห โดนจบไวมากอะโอ้ my god วงการเกมเฮ้ยโอเค โอ้โหพอว่ะเดี๋ยวขอลอง skill ของไอ engine หน่อยดีว่า ไอ้นี่หรือเปล่านะเดี๋ยวขอลองกับ ลองไปเรื่อยเดี๋ยวผมว่าผมจะมาฟาร์มด่าน420นะครับผมอยากจะลอง engine เดี๋ยวขอทำ engine ให้อยู่ในทีม P100 ด้วยนะครับผมเพราะว่าจะช่วยแบกของ ID ผมนะทุกคนนะ เพื่อเราเนี่ยจะเก็บกบลีโอนาสีเขียวนะกบเขียวอะเอามาอัพนะครับเอาผิดทีมนะครับผมเดี๋ยว คือ ผมอยากได้เจสสิก้าด้วยนะครับผมอนาคตก็9ดาว max เหมือนกันนะแต่ว่า engine น่ะเราต้องฟาร์มกบเพื่ออัพ engine แล้วครับแล้วก็ฟาร์มแอปตัวอื่นด้วยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ผมจะเล่นประมาณนี้ทุกคนแล้วก็กดไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมให้เราได้กบเยอะๆนะกบเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะหินศักยภาพเนี่ยสำคัญมากครับผมท่านผู้ชม โอเค พอเราฟาร์มเสร็จเนี่ยมันเห็นไหมมันจะขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะได้หินศักยภาพเห็นไหมเจสสิก้าก็มานะครับท่านผู้ชม อ่ะเนี่ยประมาณนี้แหละที่ผมจะฟาร์มนะหลังจบคลิปนี้นะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ engine 9ดาวนะครับแต่ว่าความสามารถเนี่ย กลางๆว่ะแต่อยากได้โจมตีครั้งสุดท้ายอ่ะโอเคก็มีเวลาอีกนะครับผมก็เดี๋ยวผมเนี่ยค่อยปั้นอีกนะครับผมทุกคนนะอ่ะคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมทุกคนนะก็ คลิปนี้แม่งก็เจ็บจี๊ดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า Engine โอ้โห ได้ความสามารถที่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเล่นกันไปยาวๆครับผม ID นี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ